ความคืบหน้าล่าสุดเพจดังเพจหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ถามจริงเหอะมึงจากที่กูได้ติดตามข่าวบ้านกกอกมาเกือบจะปีแล้วถามใจ FC พวกมึงทุกคนยังอยากจะเห็นตัวคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่กันไหม หรือแค่อยากอวยพ่อดาราและเมียดาราอย่างหูหนวกตาบอด หากพวกมึงฉลาดวิเคราะห์พวกมึงต้องสงสัยกันบ้างละว่าทำไมแรกๆนั้นดาราอยากเอาตัวรอดกับคดีนี้ ใช่เพราะอีจุดๆๆมันยัดเยียดให้ไง พวกมึงเลยสงสารใช่ป่ะ แต่ถ้าหากคิดอีกมุมหนึ่งนะ มันมีอะไรซับซ้อนมากกว่าพวกมึงคิดกันอีก 1. ไหนตอนแรกๆบอกจะแฉหมด หากหวยมาตกที่ตัวเอง 2. ไหนบอกว่าจะบวชให้หลาน 3. ไหนบอกว่าไม่อยากได้ ไม่อยากมี 4. ไหนบอกไร้ญาติและตอนนี้ญาติรวยๆทั้งนั้นหลานสาวก็โผล่มาอีกคนแล้วตอนตกอับ หมาอย่างเมิน 5. พอเงินที่หมอปลาเตรียมมาและพยานพร้อม ทำไมเสือกไม่พร้อมซะงั้น 6. เงินทองที่ FC โอนให้สร้างองค์พญานาค เอาไปใช้ส่วนตัวอย่างสบายมือมีคนกระซิบบอกกูมา 7. พอดังแล้วซักผ้าถูบ้านเองไม่เป็นให้คนช่วยซักผ้ากองเท่าภูเหล็กไฟ แต่ตัวเองและครอบครัวออกไปแดกข้าวข้างนอกโดยไม่มีน้ำใจถามใครเลยแถมไม่มีน้ำใจซื้อของฝากใครด้วย พวกเขาเลยทอดไข่กินกันเอง 8. ตอนนี้มาประเด็นเรื่องรถและเงินบริจาคของ FC หากอยากให้ชัวร์และเคลียร์ควรจะชี้แจงยอดเงินทุกบาททุกสตางค์และรถ ชื่อของใคร เป็นมายังไง เคลียร์ให้มันชัดเจนนะพ่อดารา 9. ขนาด น้องน้ำแข็งและคนอื่นๆยังถอย คิดคิดสิคิด อย่าให้กูต้องเอาควายมาด่านะพวกมึงกูสงสารควายมันซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่า ถูกทุกข้อแอดกูชอบทุกข้อเลยมันลืมหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้มันรวย ละเกียรติสองผัวเมียหนีมากมันคงภูมิใจเนาะเงินได้มาจากขอทานมีทุกอย่างเพราะขอทานถัดมานะครับบอกว่าเอาควายมาด่าพวกมันเลยแอดถัดมานะครับบอกว่าอยากเม้นแรงๆตามที่ใจคิดว่าแต่เอาเบาๆดีกว่าสรุปมันแค่บทละครที่เล่นหลอก FC หน้าโง่มันไปวันๆถัดมานะครับบอกว่าถูกทุกข้อกล่าวหาเพื่อนตรงประเด็นถัดมานะครับบอกว่า อย่าเอาควายมาเปรียบเลยค่ะแอดสงสารควายพวกมันยิ่งกว่าควายอีกค่ะความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ว่าคนบนเขาหวยจะออกที่มึงแน่เตรียมแฉได้เลย ซุ้มผีปอบก็คงได้เงินไปหลายไม่เห่าไม่หอนอะไรเลยละครลิงและคนรักญาติซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่ารอลุ้นหวยถัดมานะครับบอกว่าหวยแม่นๆถัดมานะครับบอกว่ายังงงกับคนบนเขาคือใครชื่อย่อก็ได้ถัดมานะครับบอกว่าสาธุ ถัดมานะครับบอกว่ามือไดนอ ถัดมานะครับบอกว่าเห็นว่าปีใหม่ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่ารอรอรอ ถัดมานะครับบอกว่าจะออกที่ใครก็ออกสักทีถ้าไม่ได้ทำหรือมีส่วนรู้เห็นก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องร้องด้วยนะไม่สงสารแล้วถัดมานะครับบอกว่าน่ากระทืบมากกว่า ถัดมานะครับบอกว่าออกเร็วเนอถัดมานะครับบอกว่าสาธุ ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้กูอยากให้ลุงข้างบ้านกูโดนข้อหารู้เห็นเป็นใจมากๆที่สุดถัดมานะครับบอกว่าขับรถใหม่ไปฮ่องกงถัดมานะครับบอกว่า จะออกคนบนเขาหรือคนข้างบ้านก็ลุ้นเอาเด้อถัดมานะครับบอกว่าอยากได้รถไถอีกและลุงข้างบ้านถัดมานะครับบอกว่ารอลุ้นหวยออกที่ใครนอกูอยากรู้เด้มึงถัดมานะครับบอกว่า 1% คือรอจับแค่นั้นล่ะ ถัดมานะครับบอกว่าอุยอุยใกล้แล้วตื่นเต้นจังถัดมานะครับบอกว่าเมื่อเช้ามีคนหนึ่งซื้อรถไถมาใหม่แต่ขับไม่ค่อยเก่งก็ชาวบ้านผู้นี้ดูท่าทางจะใจดีมากซื้อรถไถให้ชาวบ้านยืมไปใช้งานเลยให้จุดๆไปขับเอาไปใช้ไถดินที่ทำ พญานาคเขียว ขับเก่งและชอบรถไถมากด้วยนะสงสัยอนาคตต้องมีหรือว่าใช่คันนี้แล้วก็ไม่รู้นะถัดมานะครับบอกว่า ทำเนียนแต่ไม่เนียนยิ่งถ่ายยิ่งโป๊ะ มันเหมือนช่วงทำไปให้สุดแล้วหยุดที่จุดๆถัดมานะครับบอกว่าอยากได้ยินของขวัญปีใหม่ให้คนทั้งโลกรู้ ถัดมานะครับบอกว่าอ้าวไหนป้าข้างบ้านบอกว่าเช่ามาใช้ไง ถัดมานะครับบอกว่ารอรอ ถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวนี้พวกหากินในหมู่บ้านใต้ต้นยางไม่ยอมไลฟ์สดให้เห็นบรรยากาศรอบๆตลาดจุดๆเลยนะถัดมานะครับบอกว่าคือกว่ามันจะคิดได้ชาวโลกก็รับรู้ไปถึงไหนถึงไหนแล้วถัดมานะครับบอกว่าปูเสื่อรอแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ารอฉลอง ถัดมานะครับบอกว่าที่ร้องไห้หนักมากใช่เปล่าคะถัดมานะครับบอกว่าจ้า ถัดมานะครับบอกว่าผิดคาดจากตามที่ FC คิดไว้แน่แต่นี่แหละคือวิธีเดียวที่จะได้สาวไปถึงตัวคนร้ายตัวจริงรอฟังข่าวดีก่อนหรือหลังปีใหม่ขอให้จับไวๆถัดมานะครับบอกว่า FC หงายเงิบหากโดนจับเฮ้อถัดมานะครับบอกว่า มีเงิบแน่นวน เกินคาดถัดมานะครับบอกว่าใครคือคนบนเขาหนูไม่รู้ถัดมานะครับบอกว่าใครที่กรีดร้อง ถัดมานะครับบอกว่ารอจนเมื่อยถัดมานะครับบอกว่ารีบๆไวๆเลยนะ กูจะได้ไปอาบน้ำล้างหน้าสักทีอย่างสงบ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณจักรีแบ่งปันรอยยิ้มได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมกกอกเงียบพวกคุณก็ดูสิเพราะโควิดครับ ทุกที่เงียบหมดนะครับโควิดมาหลายจังหวัดปิดคนไม่กล้าไปไหนฝาก Facebook สำรองอีกอันด้วยนะครับ Facebook หลักอีกอันโดนแบนเข้าไม่ได้ #อยู่เคียงข้างลุงเสมอจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีประชาชนมากมายมาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าสู้ๆต่อไปจ้าที่ไทยโควิดยังน้อยกว่าประเทศออสเตรเลียที่ป้าอยู่เลยนะจ๊ะ คนติดวันละเป็น 5-6 พันคนต่อวันจ้าแต่ชีวิตต้องสู้ต่อไป ไม่มีอะไรแปลกในโลกใบนี้ส่วนมากที่แปลกคือมนุษย์จ้าสู้ๆนะ คิดดีทำดีได้ดีจ้าจักรี ป้าเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะคนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆเด้อจ้าญี่ปุ่นก็ไม่แพ้ไทยเหมือนกันจ้าโควิด คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆจ้า คนต่อมานะครับบอกว่าปีใหม่ก็คงไปไม่ได้แล้วเราว่าจะไปหาลุงพลสักหน่อยหมดโควิดเมื่อไหร่ค่อยไปแล้วกัน คนต่อมานะครับบอกว่าโควิดมาที่ไหนก็เงียบค่ะสู้ๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆดูแลสุขภาพด้วยนะครับน้องจักรีคนต่อมานะครับบอกว่าทำใจหน่อยค่ะช่วงนี้โควิดกำลังระบาดอยู่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะลุงป้าน้องจักรี ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะจักรีเป็นกำลังใจให้ลุงและป้าด้วยเราจะสู้ไปด้วยกัน คนต่อมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่าเมืองท่องเที่ยวยังเงียบจ้าคอนโดเคยมีลูกค้ายังไม่มี ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆจากจักรี ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะ ถัดมานะครับบอกว่าถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนแล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆจ้าเงียบทุกที่ส่งกำลังใจไปให้ ถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้อีกแรงเด้อจ้าน้องจักรี ถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ทำไมบ้านลุงเงียบจังน้องจักรีตอบว่าโควิดต้องทำใจหลายจังหวัดโดนปิดหมดแล้วทุกที่เงียบหมดครับ ถัดมานะครับบอกว่าเมืองใหญ่ๆยังเงียบเลย ถัดมานะครับบอกว่าพักเอาแรงกายแรงใจเดี๋ยวงานก็มา ถัดมานะครับบอกว่าดูแลตัวเองด้วยถึงบ้านยังถัดมานะครับบอกว่าตามนั้นจ้า ถัดมานะครับบอกว่าติดตามหนูตลอดค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเรื่องดราม่าของลุงที่กำลังถูกโจมตีหรือผิดใจกับใครหลายๆคนเรื่องราวเป็นยังไงคะ ถัดมานะครับบอกว่า ดูแลตัวเองด้วยเด้อ ถัดมานะครับบอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะสู้ๆ ถัดมานะครับบอกว่ายายเป็นกำลังใจให้น้องจักรีเสมอเพราะยายตามหนูมาตั้งแต่เริ่มแรก ที่หนูช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากจนมาเกิดเรื่องบ้านกกอกคนมานะครับบอกว่า ในห้างสรรพสินค้าเงียบอย่างกับป่าถัดมานะครับบอกว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะน้องจักรี ถัดมานะครับบอกว่ารักษาสุขภาพด้วยจ้า